เก็บภาพนิดนึงนะนั่งให้สั้น
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
สวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้กำลัง
ตอนนี้กำลังตัดผมให้กับน้องอ๋องค่ะ น้องอ๋องเรียนที่ไหนคะ
มหิดลครับ
มหิดล ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
20ครับ
อายุ20มากับคุณพ่อนะคะ
ใช่คุณพ่อ
เฮ้ ย โอ้พี่เล่นเสียหลักเลย
พ่อ วันนี้พ่อมาส่งค่ะ
ใช่
ค่ะคุณพ่อ
พ่อหล่อมาก
คุณพ่อคุณพ่อด่าพ่อด่า
นะ
หาเรื่อง
ก็วันนี้น้องมาส่งพ่อ
ของจริง เด็ดไอดอลของจริง
ค่ะ ก้มนิดนึงนะคะทำไมเนาะเอ๊ะเดี๋ยวนะน้องอ๋องมีแฟนหรือยังคะ
ยังครับ
ยังไม่มีทำไมไม่มี
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไปโกนหนวดก่อนแล้วจึงจะมีแฟนนะคะ
อ้าวตายแล้วกูเต็มลกเลยพี่
เขา น้องอายุ19กำลังจะเป็นหนุ่มแต่ไม่โกนหนวด นี่ไม่ค่อยไม่ดูแลตัวเองขนจมูกนะเด็กๆวัยรุ่นอย่าให้มันยาวมันแพมนะคะ ไปตัดให้เรียบร้อย <laughs> วันนี้มาแนะนำนิดนึงนอกจากน้องอ๋องกับคุณพ่อแล้ว
คุณพ่อแล้วแจ๊ค
มาดูหน่อยแฟนพี่แจ๊คค่ะ ทักทายนิดนึงค่ะอาตีน้อยค่ะ
สวัสดีครับ
อาตีคนนี้อาจจะเห็นที่อะไรนะโฆษณาบางตัว
ว่า
เช่นอะไรคะ
ดูเหล็กครับ
นะครับ
ยาหม่องตาลิงถือลูกท้ออุ้มแตงไม่ใช่นะคะกระเทยอุ้มแตงไม่ใช่อะไร
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เคยอุ้มแตง
คะ อะไรคะ
แตงกวาเนี่ย
โตโยต้าคลินิกเคียร์อย่างนี้ครับ
คลินิกเคียโตโยต้าเป็นนายแบบโฆษณาค่ะหุ่นดีหน้าตี วันนี้พาเพื่อนมาตัดผม เรียนที่มหิดลนะคะน้องน่ารัก มอง
น้องอ๋องนะครับน่ารัก
หนูมองกันหนูเป็นแฟนกันเหรอ
เปล่าเปล่า
อ๋อไม่ใช่ก็อย่ามองกันมองกับพี่เนี่ย
โอเค
พี่ขอบคุณมากเมื่อคลิปเมื่อเช้าเนี่ยพี่จะบอกว่าเมื่อเช้าเนี้ย พี่มาทำงานรถมันติดแล้วก็รถมันชนกันบนก่อนขึ้นทางด่วนและบนทางด่วนแล้วก็ก่อนที่จะลงทางด่วน3ตลบเมื่อเช้าพี่มาสายครึ่งชั่วโมง มันหงุดหงิด แล้วตัวพี่เองอ่ะเสียงแหบ เพราะว่าเพิ่งตื่นนอนแล้วก็วิ่งขึ้นทางด่วนไง
ไม่ได้ขับรถ
เพื่อนๆในแล้วก็ใช่แล้วก็ เพื่อนใน Socialcam บอกว่าพี่แจ๊คเป็นไซนัสหรือเปล่า พี่แจ๊คไม่ได้เป็นไซนัสแต่เป็นแต่กระเทยอย่างเดียวนะคะ แค่เป็นกระเทยอย่างเดียวก็ยุ่งแล้ว
ชอบช็อตนี้
เมื่อก่อนไม่ค่อยมีเวลา ไว้ผมยาวเมื่อก่อนไม่ ยุ่งไงพี่ก็เลยตัดผมสั้นไม่ว่างเป็นตุ๊ด
อืม
เมื่อก่อนพี่ไว้ผมยาวหนูรู้ไหม ยาวนี้นะ
เหรอครับ
เก่ง
เก่งถามแชมป์
โอ้โห ใช่เหรอเดี๋ยว
ใช่
ถามแชมป์นี่เมื่อก่อนใส่รองเท้าส้นสูงแล้วกระโปรงตัดผมเพิ่งตัดผมเพิ่งจะแต่งเป็นผู้ชายได้กี่วันน้องแชมป์
โอ้2 วัน
โอ้ก่อน
จริง
หน้าฝนหน้าฝน
จริงเนี่ยดูนม อันนี้นมเงินผ่อนนะคะ ไม่มีเงิน ไม่มีเงินไปทำนม
แน่นอกเหรอพี่ แน่นอกด้วย
ไม่มีเงินไปทำนม
แน่นอกแน่นอก
ก็ได้แค่นี้ วันนี้อันนี้เราเจอกันครั้งแรกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้มาที่ร้านครั้งแรก
ก็ประทับใจ
วันนี้โชคดีนะวันนี้โชคดีที่ลูกค้าไม่ยุ่ง ปกติแล้วลูกค้าขี่คอกันบางทีเราเอาไปตากแห้งไว้บนหลังคาบ้างอะไรบ้างลูกค้าแน่นมากถามสัมภาษณ์นิดนึงว่าคนนี้เดี๋ยวปกติลูกค้าเป็นยังไงคะ
ก็เยอะครับ
ปกติลูกค้าเยอะมากไม่มีที่นั่งแต่วันนี้ดีนิดนึงที่ฝนมันตกแล้วก็มันอากาศมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าก็เลยแบบง่ายเบาๆเอ๊ะเดี๋ยวนะในเมื่อมันเป็นคลิปยาวแล้วอยากจะโปรโมทนิดนึง
คิดเอง
เดี๋ยวนะ คุณออย คุณออยพร้อมให้สัมภาษณ์ที่จะโปรโมทเรื่องคอนเสิร์ตไหมตอนนี้
โปรโมทว่าอะไรคะ
อ่ะคุณจะขึ้นคอนเสิร์ตไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
จะขายบัตรไหมคะ กำลังจะขายบัตรให้เน็ตเอาไหมคะ
เอาไปหมดแล้ว
ฮะหมดแล้วเหรอ
ก็
คุณออย Shocking Pink นะคะตอนนี้ทำสีผมอยู่แต่เขาอาจจะไม่สะดวกให้สัมภาษณ์นะคะ เพราะว่า นู่น Shocking Pink ค่ะหันหน้า say hello นิดนึงนิ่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 งนี่แค่นี้พอหัวเป็นสี จะมีคอนเสิร์ตมีคนที่ร่วมเป็น guest เป็นอะไรนะมีพี่ตาแตมพี่บุรินทร์แล้วใครอีกคะ
เร็วเลยนะ
ใครบ้าง
POP ค่ะ
ฮะ
POP
POP แล้ว
ออนลี
ใครอีก
Murder Dog
Modern Dog พี่ป๊อตอ่ะ
Wolf Rider
Wolf Rider
ที่ไหนเนี่ย
ที่ Impact Arena
วันเสาร์นี้เหรอ
บัตรหมดแล้ว
เสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ
คอนเสิร์ต POP ครับ
ไม่ต้องส่งคุณพ่อ
เขาไปดูเขามีบัตรแล้ว
จริงเหรอ
ใช่
เดี๋ยวต้องถ่ายรูปกับพี่เขานะคะพี่เขาเป็นนักร้องนะคะ
อ้าว
แล้วก็เมื่อวานทำนักร้องคนหนึ่งชื่อวงอะไรนะวง Mister Sister ชื่อคุณพิงค์
ไอ้เนี่ย อ๋อเรียกว่าซิสต้าของเกาหลีที่แบบ My Boy อ่ะ โอ้ชอบเลยเอล
คุณพ่อตลกไหมครับคุณพ่อ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ก็ทีนี้ผมเวลาผมแบบนี้นะคะส่องไกลๆก็ได้ไม่ต้องส่องกลางเขาลูก วัดผมว่าเขาจอนเท่ากันไหมเทคนิคเดียวเวลาตัดผม ผมชายเนี่ยเขาจะดูตั้งแต่ว่าจอนฉันเท่ากันหรือเปล่า แล้วก็จับผมตรงนี้ตรงแบบนี้นะคะแล้วก็มอง บางทีพี่ไม่ได้ใส่เสื้อขาวๆพี่ก็จับอย่างเงี้ย แล้วใช้ความขาวของตัวเองแล้วลองเช็คดูแบบนี้และเอาจุดตรงนี้เป็น center นะคะ ตรงนี้เป๊ะ
โฟกัส
โฟกัสยิ้มน่ารักนะ คนไหนชอบน้องคนนี้น้องหองหรือว่าน้องแชมป์ เอ๊ะน้องแชมป์เนี่ย
แล้วคุณพ่อ
พ่อน้องหอม
คุณพ่อ
พ่อน้องหอมด้วยป่ะครับ
อยากให้น้องแชมป์โชว์ซิกแพคนิดนึงได้ไหมคะ
อ้าว โอ้แชมป์
เดี๋ยวมีคนมา นิดนึงค่ะถอยไปนิดนึงไม่มีคนเลยไม่มีคนนี่มาดูนี่มาจะดู
ไม่มีคน
six pack ค่ะ โอเครู้เรื่อง ถ้าไม่ไลค์ไม่แชร์ไม่โพสฉันไม่เปิดให้ใครดูอีกแล้ว จริงฉันสัญญาถ้าไม่มี20 repost นะพี่ไม่เปิด ลืมบอกไปอีกเรื่องหนึ่ง มิกกี้จำพี่มิกกี้ได้ไหมคะ9 นิ้วอ่ะ
นิกกี้
อ๋อ
นิกกี้
อ๋อ
เขาจองตัดผมมาแล้วนะคะตอนนี้เขา fit and firm มากแล้วก็เรียนด้านการแสดงเรียนด้านพิธีกรเรียนซุ่มอยู่
โอ้
ของสหมงคลนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเขาจะส่งมาตัดผม พี่นิกกี้ใช่ไหมเขาบอก9 นิ้ว แต่เขาบอกว่าแฟนพี่ กี่นิ้วคะช่างจืด
สามค่ะ
แฟนพี่แจ็คกี่นิ้ว
11 นิ้ว
แฟนพี่แจ็ค11 นิ้วนะคะ
โอ้โห
นิ้วโป้งเท้า11 อันค่ะ
พิการนะเนี่ยอย่างเงี้ย
Have 11 นะคะ 11 finger ค่ะ
เมิงเกอร์
ไปล้างผมแล้วค่ะ7 นาทีกว่าแล้วไม่เคยอัดคลิปวันไหนยาวเท่านี้เลยแต่ก็มันเลยนะ
เอามัน
เอามันเอาฮา ก็ เดี๋ยวมาที่นี่ครั้งแรกใช่ไหมครับ
เออ
แล้วจะมาอีกไหม
มามามา
แต่ไม่ได้ตัดด้วยกันแล้วนะ เพราะว่าไม่ได้ว่างตัดเพราะว่าหนูไม่ไลฟ์ไม่ repost
ยังยัง
พี่เช็คด้วยนะคนไหนพี่เปิดร้านพี่ไม่ได้เอากำไรนะพี่เอาแต้มไลฟ์
อืม
จริง คนไหนไลฟ์พี่ตัดให้ฟรีเลย
ผมกดไลค์ไปก่อนแล้ว
แล้วผมไลฟ์เรื่องไม่ฟรีเลย
กด follow Instagram แล้วอ่ะ
เอาแฟนมาเดี๋ยวก็ลด
ได้หาแฟน
เอ๊ะ
แต่อย่างแรกคือต้องหาก่อน
พอแล้ว เอ้วันนี้มีแต่คนหล่อๆตัดผมสระผมด้วยค่ะ เดี๋ยวนะ มีพนักงานบอกว่าเขามีภาระมากมายเดี๋ยวมันนั่งแอปแบลอยู่นู่น สาวน้อยล้างผมค่ะ จะยินตอบพนักงานกัน
บ๊ายบายแล้วนะคะ
บ๊ายบายค่ะ